نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับคำสั่งสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มุสลิมบางส่วนก็ปล่อยปละละเลย ไม่ค่อยจะสนใจไม่เอาใจใส่ไม่แยแสต่อคำสอนของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องรู้ไหมว่าการไม่แยแสไม่เอาใจใส่ไม่ระมัดระวัง ต่อคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ผลเสียที่จะเกิดขึ้นแก่ชีวิตนะมันมีอะไรบ้าง เคยพิจารณาตรงนี้บ้างไหม อัลลอฮ์ให้เกิดเห็นเป็นตัวอย่าง สำหรับกลุ่มของบรรดาผู้ศรัทธา ประมาณ700กว่าคนในสงครามอูฮุด ที่พ่ายแพ้ กับกองทัพของพวกกุเรช ในสงครามอูฮุดเนี่ย พ่ายแพ้ โดยที่ซอฮาบะห์จำนวนมากเนี่ยถูกฆ่า ประมาณ70กว่าคนเนี่ยถูกฆ่า แล้วท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ โดนทำร้ายร่างกายอย่างหนักบาดเจ็บหนักเหลือเกิน หัวเข่าแตกศีรษะแตกนะครับที่หน้าที่ตานี่นะครับเป็นแผล เกิดจากสงครามอูฮุด ที่เป็นสงครามที่ท่านนบีวางแผนเอาไว้อย่างดี แต่ก็ต้องปราชัยอันเนื่องมาจาก ไม่สนใจต่อคำสอนคำสั่งของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากซอฮาบะห์บางกลุ่ม แน่นอนอย่างยิ่งมันก็เป็นบทเรียนนะครับ เดี๋ยวเล่าตรงนั้นให้ฟังนิดนึงแล้วก็จะเป็นบทเรียนมาถึงชีวิตของเรานะครับว่า ชีวิตของเราเนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างนะที่ไม่ปฏิบัติตามคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในสงครามอูฮุดเนี่ยเราพ่ายแพ้ นะครับก็ต้องแปลว่าแพ้นะเพราะกุรอานบอกว่าฮัตตาอิดาฟาชิลตุม วะตะนาซะตุมฟิลอัมร จนกระทั่งพวกท่านทั้งหลายนี่ล้มเหลวแล้วก็ขัดแย้งกันในบางสิ่งบางอย่างในระหว่างเกิดสงคราม ไอ้คำว่าล้มเหลวในที่นี้ก็คือไม่ประสบความสำเร็จก็แปลว่าพ่ายแพ้นั่นแหละ สงครามอูฮุดเนี่ยนะครับพี่น้องเกิดขึ้นในปีที่3แห่งการฮิจเราะห์ ที่3นะครับภายใต้การนำของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกองกำลังของมุสลิมตอนนั้นนะมีอยู่ประมาณ700กว่าคน ส่วนของศัตรูเนี่ยนะครับนำโดยอบูซุฟยาน ภายใต้แม่ทัพที่ชื่อคอลิดอิบนุวาลีดนะครับมีทั้งหมด 3,000 คน อัลลอฮ์ 3,000 คนมีสัตว์พาหนะเป็นม้านี่200ตัว มีเสื้อเกราะทั้งหมดนี่700ตัว กองกำลัง 3,000 กับกองกำลังแค่700นี่นะครับ3เท่า แล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เสื้อเกราะอะไรก็ไม่ค่อยจะมีแล้วก็สัตว์พาหนะก็มีแต่อูฐ ไม่กี่ตัว แล้วก็ต่อสู้กัน กองกำลังไม่ใช่เป็นส่วนสำคัญ แต่ที่สำคัญก็คือในการปฏิบัติภารกิจใดๆก็ตามแต่ในโลกดุนยารวมทั้งเรื่องสงครามด้วยก็ตาม ข้อสำคัญคือการตระหนักต่อการเชื่อฟัง ผู้นำ ตระหนักต่อการเชื่อฟังท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสเนี่ยได้รายงานว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ให้ซอฮาบะห์คนหนึ่งชื่ออับดุลลอฮ์อิบนุญูเบรเนี่ยนะครับ ได้นำกองกำลังนะครับประมาณ 70-80 คนเนี่ยไปอยู่บนภูเขาเนินเขาเตี้ยๆเนินเขาหนึ่ง ซึ่งอยู่ข้างหน้า นะครับข้างหน้าของภูเขาอูฮุด และสงครามก็จะเริ่มปะทะกันอยู่ข้างล่าง เนินเขาอันเนี้ยก็สูงพอสมควรเนี่ยให้ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุญูเบรเนี่ยพาเป็นผู้นำแล้วก็พาซอฮาบะห์ประมาณ80กว่าคนไปอยู่บนภูเขาตรงนั้น พอไปอยู่บนภูเขาแล้วปั๊บเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกอย่างนี้นะครับว่าเป็นคำสั่งเสียเลยนะว่าท่านทั้งหลายจงปฏิบัติตามคำสั่งของฉันตรงนี้นะ อิฮมูซุฮูรอนาฟะอินรออัยตุมูนานุกตันฟะลาตันซุรูนาฟะอินรออัยตุมูนากอดกอนิมนาฟะลาตุชริกูนา ท่านทั้งหลาย จงระวังข้างหลังพวกเราเอาไว้ จงเป็นกองกำลังที่จะปกป้องดูแลข้างหลังเรา ข้างหน้าเนี่ยพวกเราจะเผชิญกับศัตรูแต่ข้างหลังเนี่ยพวกท่านทั้งหลายจะต้องคอยดูนะ คอยปกป้องเอาไว้ให้ดีอย่าให้ข้างหลังมันโหว่เพราะว่าการตีโอบหลังเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ เพราะกองกำลังของเราน้อยกว่าก็ต้องใช้ภูเขาเนี่ยแหละเป็นเครื่องทุ่นแรง ท่านนบีก็บอกว่าจงระมัดระวังข้างหลังจงปกป้องจงเป็นตาข้างหลังให้แก่พวกเรา เมื่อท่านทั้งหลายเห็นว่าเราเนี่ยถูกฆ่าอย่างย่อยยับแล้ว อย่าลงมาช่วยเหลือเด็ดขาดเลยให้มั่นยึดที่มั่นบนภูเขาเอาไว้ แล้วถ้าหากพวกท่านทั้งหลายเห็นว่า กองกำลังข้างล่างศัตรูเริ่มพ่ายแพ้เริ่มหนีแล้วนะพวกเรากำลังเก็บอะไรล่ะเก็บทรัพย์เชลยเนี่ยอย่าลงมาช่วยพวกเรานะให้มั่นเอาไว้บนภูเขาเพราะสถานที่เนี่ยเป็นยุทธศาสตร์ที่เราจะสามารถเอาชนะได้ท่านนบีก็สั่งเสีย พอเวลาเหตุการณ์ผ่านไปแล้วพี่น้อง ศัตรูก็เริ่มหนีเตลิดแล้ว ได้ทิ้งอะไรที่เป็นอาวุธยุทโธปกรณ์หรือเป็นอะไรนะทรัพย์เชลยทิ้งเอาไว้ก็เริ่มและศัตรูถูกตีแบบอะไรหนีเตลิดแล้ว ไอ้คนที่อยู่บนภูเขาเนี่ยนะครับ ก็เลยอยากจะลงมาเพื่อที่จะมาสมทบกำลังกับข้างล่างแล้วก็จะได้ช่วยกันเก็บทรัพย์เชลย ท่านอับดุลลอฮิบนุญูบัยรก็บอกว่าอันฮะซีตุมมากอละละกุม รอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านทั้งหลายลืมไปแล้วหรือว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยกล่าวกับเราอย่างไรลืมแล้วเหรอ คนเหล่านั้นก็โต้ตอบว่ามันไม่ใช่เรื่องอะไรที่เราจะต้องมานั่งถกเถียงกันอีกแล้วตอนนี้ศัตรูหนีไปแล้วเห็นไหมล่ะแล้วเราอยู่บนนี้จะมีประโยชน์อะไรกันลงไปช่วยพี่น้องข้างล่างเดี๋ยวช่วยกันเก็บทรัพย์สินทรัพย์เชลย พอลงไปปั๊บนะคอลิดอิบนุวะลิดตอนนั้นยังอยู่ในการเป็นหัวหน้าทัพของพวกมุชริกีนก็ตีโอบมาข้างหลัง สามารถที่จะตีกองทัพของมุสลิมนะครับเตลิดเปิดเปิงแล้วก็ซอฮาบะห์ถูกฆ่ากัน70กว่าคนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดนทำร้ายอย่างหนัก บาดเจ็บอย่างหนัก จนกระทั่งมุสอับอิบนุอุเมรเนี่ย ถูกฆ่าตายในสงครามนี้ มุสอับอิบนุอุเมรเนี่ยเป็นบุคคลที่มีอายุ ใกล้เคียงกับท่านนบีและก็มีหน้าตาที่ละม้ายคล้ายคลึงกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พอมุสอับถูกฆ่าปั๊บก็มีคนบางคนเนี่ยตะโกนโอ้ท่านนบีถูกฆ่าแล้วมองเห็นไม่ชัด เหล่าบรรดาศัตรูก็มามองดูโอ้นบีถูกฆ่าแล้วมุฮัมมัดถูกฆ่าแล้วเท่านั้นแหละหมดเลย ทัพแตกกระเจิดกระเจิง แล้วก็พ่ายแพ้อย่างย่อยยับกลับมา สาเหตุเพราะอะไรพี่น้องครับหนึ่งในสาเหตุตรงนั้นเนี่ยนะอัลลอฮ์ต้องการให้รู้ว่า ไม่เชื่อคำสั่งสอนของท่านรอซูลไม่เชื่อคำสั่งของผู้นำไม่เชื่อผู้นำทัพ ผู้นำทัพคนนั้นไม่ใช่คนธรรมดานั่นคือศาสนทูตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เชื่อคำสอนของท่านรอซูลความล้มเหลวมันจึงเกิดขึ้น กุรอานหลายอายะห์ทีเดียวนะอย่างน้อยประมาณ 6-7 อายะห์ที่อยู่ต่างซูเราะห์ในทั้งหมดนั้น ให้เราระมัดระวัง ถ้าเราไม่เอาใจใส่ต่อการเชื่อฟังคำสั่งสอนของท่านรอซูล ในสงครามอูฮุดเป็นยังไงล่ะ อัลลอฮ์ให้เห็นแล้วว่าพ่ายแพ้ ทัพของมุสลิมเนี่ยพ่ายแพ้ แต่ในสงครามชีวิตของเราเนี่ยชีวิตที่จะต้องต่อสู้กับชัยฏอนต่อสู้กับอารมณ์ใฝ่ต่ำต่อสู้กับความชั่วที่มาในสังคมอย่างดาดดื่นเนี่ยนะ เราจะแพ้ด้วยเหรอ เราจะไม่แพ้ครับ ถ้าเรายึดมั่นปฏิบัติตามคำสั่งของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราจะไม่แพ้ แต่ถ้าหากว่าสงครามชีวิตสงครามเนี่ยที่จะต้องต่อสู้กับชัยฏอนต่อสู้กับความเลวทรามที่มันเกิดขึ้นรอบๆกายต่อสู้กับอารมณ์ใฝ่ต่ำเนี่ยเราจะแพ้อย่างย่อยยับถ้าหากว่าเราไม่เชื่อฟังคำสอนของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กุรอานระบุอย่างนี้นะครับในซูเราะห์อันนูรอายะห์ที่63เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า ฟัลยะฮซะริลลซีนะยุคอลิฟูนะอันอัมริฮิอันตุซีบะฮุมฟิตนะฮ์เอายุซีบะฮุมอาซาบุนอาลีม อัลลอฮฺอักบัร จงระวังนะอัลลอฮฺบอกว่าจงระวังเอาไว้นะบรรดาผู้ซึ่ง ขัดแย้งไม่เชื่อฟังต่อคำสั่งของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมความวุ่นวายความล้มเหลวความพินาศจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเขาแล้วในที่สุดเบื้องหลังความตาย ยูซีบุฮุมอาซาบุนอาลีมยูซีบะฮุมอาซาบุนอาลีม อาซาบการลงโทษอันเจ็บปวดก็จะเกิดขึ้นแก่คนเหล่านั้น สาเหตุเพราะอะไร ละเลยไม่สนใจไม่เอาใจใส่ต่อคำสั่งของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อีกอายะหนึ่งเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสอย่างนี้ว่า วะมากานะลิมุมินิน วะลามุมินะติน ไม่บังควรหรือไม่อนุญาตเด็ดขาดสำหรับผู้ศรัทธาชายและไม่อนุญาตเด็ดขาดสำหรับผู้ศรัทธาหญิง อิซากอฎัลลอฮุวะรอซูลุฮูอัมรอนเมื่ออัลลอฮ์และรอซูล อัลลอฮ์และรอซูลเนี่ย ได้ตัดสินในเรื่องใดได้กำชับในเรื่องใดได้สั่งเสียในเรื่องใดแล้วอายะกูนะละฮุมุลค็อยเราะมินอัมริฮิมในอันที่พวกเขาจะมีทางเลือกอื่นไปกว่าทางเลือกของอัลลอฮ์และรอซูล ท่านรอซูลกำชับอะไรก็ตามท่านรอซูลสอนอะไรก็ตามท่านรอซูลสั่งเสียอะไรก็ตามแต่ไม่อนุญาตสำหรับผู้ศรัทธาที่จะมีทางเลือกอื่นไปจากทางเลือกของท่านรอซูล อื่นไปจากทางที่ท่านรอซูลได้กำชับได้สั่งสอนเอาไว้ ไม่อนุญาต วะมัยยะซิลลาฮะวะรอซูละฮูฟะกอดฎัลละฎอลาลันมุบีนาใครก็ตามแต่ที่ทรยศไม่เชื่อฟังอัลลอฮ์ไม่เชื่อฟังรอซูลแน่นอนอย่างยิ่งเขาหลง ซึ่งเป็นการหลงทางชัดๆจำไว้นะพี่น้อง ในสุนนะของท่านนบีนบีใช้เราทำอะไร รู้ว่าตรงเนี้ยสุนนะ แล้วทิ้งทำไม อุลามะบางคนเนี่ยก็บอกว่าไม่เห็นด้วย ที่บอกว่าสุนนะเนี่ย ทำก็ได้ทิ้งก็ได้เอาละอาจจะมีส่วนที่มันไม่ใช่วาญิบนะ แต่ถ้าเกิดมองอีกแง่หนึ่งก็คือสุนนะของท่านนบีเนี่ยจะถูกปล่อยปละละเลยกันนั้นหรือ จะถูกทิ้งจะถูก อะไรนะไม่ให้ความสนใจกันนั้นหรือ ถ้าคิดในแง่นี้นะ ผู้ศรัทธาทั้งหลายนะน่าจะหันมาดูทบทวนตัวเอง เราเป็นผู้ที่รักษาสุนนะของท่านนบี สุนนะของท่านนบีเนี่ยใช้ให้เราทำอะไรในแต่ละวัน เราสนใจบ้างหรือเปล่า เราสนใจมากน้อยเพียงใด นี่คือสิ่งที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจะต้องคิดจะต้องพิจารณาดูให้มากๆเพราะอะไร เพราะเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ ชี้ให้เห็นว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่มีความรักต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะหนึ่งในการปฏิญาณตนที่เราเปล่งวาจาออกมาว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ ท่านนบีมุฮัมมัดคือศาสนทูตของอัลลอฮ์ คำว่าปฏิญาณตนก็คือว่า เราจะต้องมีการเชื่อฟังในการเชื่อฟังเนี่ยต้องมีความรักเกิดขึ้นด้วย รักที่จะเชื่อฟังรักที่จะปฏิบัติตามรักที่จะยอมจำนน ต่อสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมาบอกกับเรา ขอให้เราพิจารณาดูตัวเองให้มากนะอันตรายมากๆถ้าหากว่าเรารู้แล้วว่าอันนี้สุนนะของท่านนบีอันนี้แบบอย่างของท่านนบีอันนี้ คำสั่งเสียคำสอนของท่านนบีแล้วเราไม่เอาใจใส่แล้วเราปล่อยปละละเลย โดยเฉพาะ เรื่องของมรดกเห็นไหม มันเกิดความปั่นป่วนวุ่นวายเกิดการฆ่าฟันกันมามากต่อมากแล้วนะพี่น้องในสังคมมุสลิมนี่แหละเกี่ยวกับเรื่องมรดก พอท่านนบีได้สอนเอาไว้นะอัลฮิกุลฟารออิดบิอะฮลิฮา จงแบ่งทรัพย์สินแบ่งมรดกให้แก่ผู้ที่มีสิทธิ์ตามสัดส่วนที่อัลลอฮ์กำหนด บิอะฮลิฮาตามผู้ที่มีสิทธิ์รับมรดก ฟารออิดแปลว่าอะไรนะอัตราส่วนที่อัลลอฮ์กำหนดเอาไว้ให้แบ่งตามนี้ตามนี้ตามนี้นะเป็นคำสั่งเสียของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราหันหลังให้ ไม่เอาอะฉันได้น้อยกว่าฉันจะเอากฎหมายเป็นบ้านเมืองเป็นหลัก ในที่สุดเนี่ยความพินาศเกิดขึ้นกับคนเหล่านี้มามากต่อมากแล้วพี่น้อง ดังนั้นในสงครามอูฮุด นะครับมุสลิมในสมัยซอฮาบะห์ครั้งหนึ่งพลาดพลั้งมาแล้วพ่ายแพ้มาแล้ว เราก็ต้องหันมาดูตัวของเราเองนะชีวิตของเราอยากพ่ายแพ้เหรออยากล้มเหลวเหรออยากไปนรกเหรอไม่มีใครอยากอย่างนี้หรอก ทุกคนอยากประสบความสำเร็จอยากได้รับชัยชนะอยากได้ไปสวรรค์ของอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นต้องหันมาเอาใจใส่ต่อคำสอนของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.